หลังจากที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลอุทิศถวายสมเด็จพระบุรพมหากษัตริยาธิราชณวัดสระเกศราชวรมหาวิหาร เนื่องในโอกาสที่กระทรวงวัฒนธรรมจัดงานใต้ร่มพระบารมี 240 ปีกรุงรัตนโกสินทร์เพื่อเฉลิมพระเกียรติและน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระมหากษัตริย์แห่งพระบรมราชจักรีวงศ์ที่ทรงทำนุบำรุงชาติบ้านเมืองให้มีความมั่นคงเป็นปึกแผ่นสืบมาจนถึงปัจจุบัน ทั้งยังเป็นการส่งเสริมความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมก่อเกิดความรักความสามัคคีและความภาคภูมิใจในความเป็นไทยร่วมกันโดยจัดกิจกรรมทางศาสนาศิลปะและวัฒนธรรมบริเวณสถานที่สำคัญต่างๆรอบเกาะรัตนโกสินทร์ต่อมาเวลา 19:02 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงพระดำเนินขึ้นพระบรมบรรพตภูเขาทองทางบันไดจำนวน 344 ขั้นเพื่อทรงห่มผ้าองค์พระเจดีย์บรมบรรพตและทรงสักการะพระบรมสารีริกธาตุวัดสระเกศราชวรมหาวิหารเป็นวัดโบราณสร้างขึ้นสมัยกรุงศรีอยุธยาเดิมชื่อวัดสะแก พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้บูรณปฏิสังขรณ์และสถาปนาเป็นพระอารามหลวงและให้ขุดคลองรอบเมืองพระราชทานชื่อว่าคลองมหานาค เมื่อขุดคลองแล้วเสร็จได้พระราชทานชื่อวัดใหม่ว่าวัดสระเกศแปลว่าชำระหรือทำความสะอาดพระเกศาเนื่องจากวัดแห่งนี้เคยเป็นที่ประทับและประกอบพิธีสงฆ์มุรธาภิเษกเมื่อครั้งเสด็จกรีธาทัพกลับจากกัมพูชาและเสด็จขึ้นเถลิงถวัลยราชสมบัติเมื่อปี 2325 ต่อมาในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวพระมหาเจษฎาราชเจ้าทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้บูรณปฏิสังขรณ์และสร้างพระบรมบรรพตหรือภูเขาทองโดยทรงกำหนดให้เป็นแบบพระปรางมีฐานย่อมุมไม้ 12 แต่สร้างไม่แล้วเสร็จ พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระสยามเทวมหามกุฏวิทยมหาราชจึงทรงให้เปลี่ยนแบบเป็นภูเขาก่อพระเจดีย์ทรงลังกาไว้บนยอดเป็นที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุมีบันไดเวียนเป็นทางขึ้นลงสองทางก่อสร้างแล้วเสร็จในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวมีความสูงจากฐานถึงยอด 63.60 เมตร บนยอดพระเจดีย์ประดิษฐานพระทันตธาตุจำลองมีที่มาแต่เดิมในพระบรมมหาราชวัง และพระบรมสารีริกธาตุที่ขุดค้นพบจากมหาสถูปร้าง หมู่บ้านปิปราวะ เขตเมืองกบิลพัสประเทศอินเดีย ตามที่ปรากฏคำจารึกเป็นหลักฐานพิสูจน์ได้ว่า เป็นของพระสมณโคดม ซึ่งอุปราชอินเดียทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวาย พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ต่อมามีการบูรณปฏิสังขรณ์พระเจดีย์บนพระบรมบรรพต และในปี 2497 พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เสด็จพระราชดำเนินไปทรงบรรจุพระบรมสารีริกธาตุในพระเจดีย์บนยอดพระบรมบรรพต และพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเคยเสด็จพระราชดำเนินไปทรงสักการะเมื่อปี 2509 ก่อนเสด็จพระราชดำเนินไปทรงศึกษาต่อที่สหราชอาณาจักร ทั้งยังทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมถวายโมเสกสีทองแบบเรียบ เพื่อซ่อมแซมพระเจดีย์บรมบรรพตเมื่อปี 2540 ซึ่งทุกปีทางวัดจะมีการจัดงานนมัสการพระบรมบรรพตและประเพณีห่มผ้าแดง บูชาองค์พระเจดีย์ในวันขึ้น 13 ค่ำ 14 ค่ำ และ 15 ค่ำเดือน 12 วัดสระเกศราชวรมหาวิหารจึงเป็นวัดที่มีความสำคัญกับประวัติศาสตร์ชาติไทย และเกี่ยวเนื่องกับพระบรมราชจักรีวงศ์มาตั้งแต่ต้น โดยพระมหากษัตริย์แห่งพระบรมราชจักรีวงศ์ได้พระราชทานพระราชทรัพย์ บูรณปฏิสังขรณ์ก่อสร้างถาวรวัตถุ และเสนาสนะต่างๆ เรื่อยมาจนถึงรัชกาลปัจจุบัน